พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เราจะมาทำช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆที่เรียกว่าทรัฟเฟิลกันนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้ไวท์ช็อกโกแลตมากับรสชาติของชาไทยกับกะทิครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะนำวิปปิ้งครีมนะครับใส่หม้อนะครับพร้อมด้วยผงชาไทยโรยให้ทั่วๆครับตั้งไฟนะครับเวลาที่เราตั้งไฟตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องให้ครีมเดือดนะครับแค่อุ่นๆนะครับปิดไฟได้เลยครับยกออกจากความร้อนนะครับเราต้องการใส่รสชาติของกะทิเข้าไปในตัวครีมของเรานะครับใช้กะทิผงนะครับควรจะใส่ลงไป10 กรัมครับข้อดีของกะทิผงก็คือประหยัดพื้นที่ครับ1ซองแบบนี้นะครับผสมกับน้ำประมาณ100 ซีซีเนี่ยครับก็ออกมาเหมือนกับกะทิเลยครับให้เราใช้งานดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ครัวเล็กและต้องการจะเก็บกะทินะครับในบ้านในตู้กับข้าวของเราก็เลือกเก็บเป็นกะทิผงก็เป็นทางออกได้เช่นเดียวกันครับหรือว่าคนที่ต้องการจะพกกะทิและไปต่างประเทศนะครับกะทิผงก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับใส่กะทิลงไปแล้วนะครับคนให้ละลายเข้ากันดีครับ เพื่อทำให้รสชาติทุกอย่างนะครับมีความโดดเด่นนะครับเราจะใส่เกลือลงไปแค่หยิบมือนะครับเล็กน้อยจริงๆใส่ไวท์ช็อกโกแลตครับถ้าใครไม่มีแบบเหรียญก็ใช้เป็นไวท์ช็อกโกแลตแบบเป็นบาร์เป็นแท่งก็ได้นะครับแล้วเราก็สับครับใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปละลายนะครับโดยการตุ๋นวางบนหม้อน้ำร้อนครับน้ำนะครับไม่จำเป็นต้องเดือดนะครับเห็นไหมฮะว่ามีควันขึ้นมาละวางส่วนประกอบลงไปเลยครับ พอช็อกโกแลตของเราละลายดีนำออกมาพักก่อนนะครับให้เย็นลงเล็กน้อยระหว่างที่เราพักเดี๋ยวเราจะไปคั่วมะพร้าวอบแห้งกันครับ หลังจากที่มะพร้าวของเราเย็นลงนะครับเราค่อยนำมาใส่ชามนะครับกลับมาดูที่ตัวช็อกโกแลตของเรานะครับตอนนี้ข้นขึ้นแล้วแต่ยังมีลักษณะที่ยังเหลวยังปั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวช่วยโดยการใช้ชามรองน้ำแข็งทำให้เขาเซ็ตตัวขึ้นกว่านี้เล็กน้อยครับ สิ่งที่เราจะทำต่อมานะครับเราก็ออกแบบเลยครับว่าเราอยากจะให้ทรัฟเฟิลของเราอะก้อนเล็กก้อนใหญ่วันนี้นะครับพลก็ใช้ก้อนประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงในส่วนผสมมะพร้าวนะครับ สีสันสวยงามมากครับเมื่อเวลาที่เรากัดลงไปนะครับก็จะได้ความหอมหวานมันของกะทิที่มาพร้อมกับกลิ่นเข้มข้นของชาไทยลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ